สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำโปรแกรม เพื่อความบันเทิงที่ชื่อว่า BlackBunny นะครับ มาทดลองให้กับ ใช้จริงกับนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ของเมืองอุบลแบบนี้
ครับ
เขาก็จะมี ประเพณีบุญบั้งไฟ
อ๋อ
ของยโสธรก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวบ้าง แล้วผมอาจจะเอาเสียงของ ให้เขาสื่อถึงบรรยากาศนั้นนะครับ
อ๋อครับ
ให้ได้ยินแล้วในการเล่นนะครับ มันจะเป็นตัวสั่งมันจะมีตัวสั่งการ อาจารย์เล่าถึงอะไรครับ
ซ้ายล่างเพื่อเลือกเล่นในด่านที่แต่มุมซ้ายบน
อาจารย์แต่มุมซ้ายบนนะครับ
เพื่อผจญภัยในภาคอีสาน
แต่มุมซ้ายบน
นี่แหละมุมซ้าย
แต่มุมซ้ายล่าง
นี่ครับซ้ายบน
ด้านนี้เนาะ
ครับ
ใต้แต่มุมซ้ายบนเพื่อเลือกเล่นในด่านที่หนึ่ง
ด่านที่หนึ่งจะเป็นประเพณีแห่เทียนนะครับ
แต่มุมขวาบน เพื่อเลือกเล่นในด่านที่สองแต่มุมซ้ายล่าง
แต่ว่ามันจะต้องฟังเสียงก่อนนะครับอาจารย์
กรุณารอสักครู่
เหมือนว่า อาจารย์จะฟังระบบสั่นเอาไว้ได้ครับ ถ้ามันสั่นยาวๆหนึ่งครั้ง
งานแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี
ให้กดฝั่งนี้ครับ ให้กดฝั่งนี้
อืม
ถ้ามันสั่นสั้นๆหนึ่งครั้งให้กดฝั่งนี้หนึ่งครั้ง ถ้ามันสั่นสั้นๆสองครั้งให้กดฝั่งนี้สองครั้งนะครับ
อืม
อันนี้มันสั่นสั้นๆต้องกดฝั่งนี้ครับอาจารย์เดี๋ยวเราเริ่มต้องเริ่มใหม่นะครับ
อ๋อเหรอ
กรุณารอสักครู่
<laughs> I'm excited.
วิธีเล่นเกม แต่หน้าจอฝั่งขวาหนึ่งครั้ง
When you hear sound
เมื่อได้ยินเสียง
Uh-huh.
ก็ tap right screen one tap right screen.
Ah, okay. When you hear the sound.
แต่หน้าจอฝั่งขวาสองครั้งเมื่อได้ยินเสียง
When you hear tap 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 double tap to double tap
Ah, double tap. Double tap. Okay, okay.
right screen.
แต่หน้าจอฝั่งซ้ายหนึ่งครั้ง
Ah, okay.
เปลี่ยน ครับทีนี้ก็
Ah, okay. Different sound. Ah, okay, okay, okay. Again, again, again.
ของอันเนี้ยคืออะไรพี่
Ah, okay. So this one, easy to understand.
Yes.
Design of the game. And then the volume is okay.
Yeah.
Is the volume okay? Mm-hmm. And then
Menu easy to use.
easy to use.
Yeah.
เมนู
Okay, and then
The game have interested.
is it yes?
อืม ผู้เล่น You can practice the สมาธิ
Attention.
Yeah, attention.
Can you practice the attention?
Yeah.
Yes, yes.
ฝั่งขวาหนึ่งครั้งเยี่ยม
เออพี่เกมนี่มาจากไหนครับผม
ทำเองค่ะ
โอ้
สองครั้งเยี่ยม
เอาไปชิมูนะกูโอ๋เนี่ยวะ
ดีมาก
โอ้โหนี่
สองครั้ง
เอ้า
มาสองครั้งเอ้ยผิดแล้ว
กูโอ๋นี่ใจร้ายเว้ย
เอ้ยยังไม่ตาย
ครูโอ๋มันนี่ซ้อมปะครับ
อ๋อ
6 โมงครึ่งวะ ว้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทุ่มครึ่งผมว่าง
มันยังไม่
พี่ครับส่งมาให้ผมนะ
หนึ่งครั้งเยี่ยม
โอ้ยไม่ได้หรออุ้ย มีเสียงแตกเลย
มีเสียงบ้างไฟไง เยี่ยมสุดยอด ต้องใช้สมาธิตั้งใจฟัง
เฮ้ย
ผิด <laughs> เห็นไหม
โอ้ยใส่ข้างหน้าเลย จบ จบจบผมสี่มาก
เฮ้ยต่อ แต่ขวาบน เริ่มใหม่ขวาบน มีการใช้เสียงที่เหมาะสมไหมครับ ต้องจริงใจนะเพราะพี่ต้องเอา
ใช่เพราะว่าพี่จะเอาไปพัฒนาต่อ เพื่อให้มันดียิ่งขึ้น
เมนูง่ายในการใช้งานไหมครับเมนูซ้ายบนขวาบนอะไร